อย่าพูด เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยเนี่ย
อะไรโดนหาว่ามีกิ๊กเหรอ่ะ
เออฮัลโหล
แล้วเราจะใส่ไฟ
ขอบคุณที่ตัดสาย
นี่แสดงว่าเขางอนเราแน่เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใครก็ไม่รู้โทรมาตอนเที่ยง
อ๋อละ
เออ มันโทรมาอีกเบอร์หนึ่ง
คือคืออะไร
แปะเอาไว้ วางเอาไว้ไกลๆ
นี่อ่ะคุณเหรอ
นี่ทุน เออหมายถึงทุนพันแปด
เออก็หัก เออ หักไปแล้วไง
หมายถึงแกต้องหักคืนเขาใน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 เนี้ยเข้าใจไหม
เอาคุณหักคืนให้แก
เออเออ
ก็นี่ไง
เอองั้นหักก่อนเน้นเรามาหักกันก่อนนะ
นี่คือกำไร เออ
โอเค
เหมือนคนคุยไม่รู้เรื่องกับคนคุยไม่รู้เรื่องมาคุยกัน
นี่คือกำไร
เออ นั่นแหละเราก็คุยไม่รู้ทั้งคู่ไง
เอามึงหักของมึงมา
มีอะไรบ้างวะ ต้องคิดเอาเด่นๆเลย สองร้อยที่ให้นอไป
อืม นี่คือสองร้อยให้นอใช่ไหม
เออ ที่เขาให้นอไปเมื่อวานที่ซื้ออุปกรณ์นี่แหละ
อ่ะ นี่ของนอ
บวกค่าซอสหนึ่ง
ห้าสิบ
แลกยังไงวะ
เออเดี๋ยว
ได้ไปยี่สิบไปเอาแบงค์ร้อยมา
เอามานู่นเอานู่นเอานู่นมาร้อยสี่สิบใช่ไหมเมื่อกี้
เออ
อ่ะ
วางไว้เล็กก่อน
อ่ะร้อยสี่สิบของแม่เนส
เออวางไว้วางไว้ เออ
แล้วที่ออกไปซื้อกันอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
ของแอน
ไอ้นั้นเป็นเงิน
อะ
ไอ้นั้นเป็นเงินไอ้เนี้ย
ร้อยหนึ่งคืออะไรเน็ต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่ไปซื้อแป้ง ที่ซื้อแป้งแกเอาแบงค์ร้อยในนี่ไปนะที่แป้งไอ้ที่ล่าสุดอะ
ข้าม เดี๋ยว
เดี๋ยวเอาดู
แล้วมาคุยอะไรกันต่อหน้ากล้อง คุยเยอะเลย
แต่เสียงเสียงกูนี่เต็มที่
ก็กูก็กูคุยเรื่องตังกันอยู่
เหนื่อย ไอ้นี่เทเปล่า
เห็นแล้ว
เทปะล่ะ
มันจะช่าง
เอา
ว่าง
ใครเสียอะไรไป จะหักกำไรแล้ว
แต่ไม่นิดอ่ะ
จะหักคุณหักกำไรออก
แต่ไม่นิดอ่ะแต่ไม่นิด
ร้อยหนึ่งมั้ง
แต่ไม่นิด
ร้อยหนึ่งประมาณอ่ะเออ
แป้งแป้งเอาเอาอันนี้ไปเอาอันนี้ออกไป
ใครออกค่าอะไรไป
ไม่ไม่ไม่
ของฝนยี่ห้าบาท
ฉันฉันก่อนที่จะเสียแป้งแป้งอ่ะ
เสียไป
ซื้ออะไรวะร้อยหนึ่งอ่ะ
น้ำเปล่าน้ำอะไรที่มาซื้อกันที่นี่ป้าที่โรงอาหารอะ
น้ำอะไร เออ
ร้อยหนึ่งเหรอ
ของต้าใช่ปะ
เจ๊ของตอนนั้นคอนเท่าไหร่วะ
ตอน
สามสิบสี่สิบสามห้า
สิบห้า เอาเลยคุยไปเลยเดี๋ยวกูไปใส่เพลง
ยัง
น้ำไหมวะ
หยุด
ยางให้มันดูสวยงาม
ของหมีของหมิว
อุ้ยเมย์ที่ต้องให้ห้องเขา
ของหมิววางไว้ตรงนี้
เอาไปให้มีราศี
หมิว
ให้หมีไปให้หมิวสิ
เอาไว้นี่แหละเอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน
เขาอะ
หมิวนั่งนี่นะ
นอนได้อะ ตัว
ยังจ้า
เน็ตได้ยัง
ทำเลย
เน็ตได้ยัง
เนท
เน็ตไม่ต้องให้หรอก
เอา
มันบอก
ยังแพ้
เนท
มันบอกว่าอย่าเพิ่งถ่ายวิดีโออยู่
สักพักปุ๊บ
มา
สักพักปุ๊บมันเอากระทะใส่หน้า
ลืมไปมันพูดไม่ได้
มาไงต่อ
มันบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตัดเพลงเข้า
อันที่เหลือก็มันไรไงเอาออกหมดแล้ว
สองสามแปดร้อยหกสิบเอ็ด
แปดร้อยหกสิบเอ็ด
ถ่ายแล้วก็หยุดถ่ายแล้วก็หยุด
อืม เฮ้ยได้กำไร
แปดร้อย สิบแปดจุดสอง
เจ็ดสิบแปดจุดสอง
แป๊บนึงนะ
ก็ไปคนละเจ็ดสิบแปด
แปด
เออจุดสิบแปด
จุดสองให้โรงเรียนไป เออ
จุดสอง
ข้อแรก
ไอเนี่ย
เอามา
ฉันอะไรก็ได้แต่อย่าเอาเหรียญบาทให้กูแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
มา
ไอเอาไป
หนักฉีก
ตูนเหรียญบาทยี่สิบอ่ะ
เออ
ไอเอาไปสิ
โลงมาที่เต็มกระเป๋าจะตกให้อะ
เฮ้ยแจกกันได้แจกกันดี
โห
ปักปักปักอิจฉาเลย
โอ้แม่ง
ห้องเขานี่
ไม่มีไม่มี เอามาพอดีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มีซิลอะไรอย่างงี้เลยนะ
ทำไมอะของกู
ต้ามีไหม
ห้องเก็บห้องห้องอย่างเดียว
ได้มีไหมยี่สิบสองบาท
อันนี้ไม่ทำทั้งห้องก่อน
เอ้ยเจ็ดสิบแปด ขายหน้า
เออ
ทำไมอะมันไม่มีเหรียญ
เห็นหน้า
ไม่มันมีแต่เอาให้แบงค์ร้อยให้หมดก่อนไง
พอแล้ว
จะได้แจกไอ้ที่
ไม่มีเหรอ